เครื่องขายเครื่อง
ผู้ดีมันต้องแก้เสื้อเนาะเอออย่าเพิ่ง
สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้ว ทุกคนมื้อนี้สาวหล้าสิไปตลาดเนาะทุกคนสิไปแลกเงินเนาะสิไปหาซื้อนมซื้อเพิดให้คนน้อยเนาะทุกคนเพราะมันเบิดแล้ว เดี๋ยวสาวหล้าสิไปอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเนาะมื้อนี้สิได้เท่าใดเนาะ หนึ่งพัน บาทสิได้จักแสนกีบลาวเนาะทุกคนไปทุกคนไปหันแลกเปลี่ยนนะสาวหล้าเนาะแล้วก็สาวหล้าสิพาเลาะตลาดบ้านดงเห็นเลยเนาะทุกคนเนาะไป ไม่ลอยตกใจเลยบ่
มันจะซ่าเราคันทำสองสี่หลังมันได้ละ
มันเป็นหมูโตน่ะเนาะไอ้เดือ
มันก็ยังบ่ตายหรอกมันก็เริ่มเนาะก็เห็นมันก็ได้
หมูอะ
มาฮอกก็ถ้าปลูกฮอดมาปลูกมาลายอะไรนั่น
เปรียบเสริม
ไอ้เหี้ย
เรือขายเครื่อง
ผู้ดีมันต้องแก้เสื้อเนาะเอออย่าเพิ่ง
มื้อนี้หกแสนเจ็ดสิบเนาะทุกคน ตลาดสิไปตลาดเนาะทุกคนเนาะตลาดไปแลกเงินมาแล้วมื้อนี้ได้หกแสนเจ็ดสิบพันกีบต่อหนึ่งพันบาทเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปหาซื้อเครื่องซื้อของเนาะซื้อเพิดซื้อนมให้คนน้อยเนาะทุกคนแล้วก็สิซื้อของกินเนาะทุกคนเรทเงินมื้อนี้หาอยู่ในหกแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะทุกคนก็ถือขึ้นว่าขึ้นมาอยู่ เมื่อก่อนได้หกแสนห้าสิบเก้าพันนะทุกคนแต่มื้อนี้หกแสนเจ็ดสิบเนาะทุกคนไปไปหาซื้อข้าวของกับสลากันเด้อมาทุกคน ฮอดตลาดบ้านดงเห็นกันเนาะทุกคน แบบกล่องใหญ่อะแบบเป็นกล่องแบบนี้เลยนะ
เออมันมีเหตุผลก็หาถูก เลยขายแต่ก็ เจ็ดแสนห้าสิบ
อันนี้กล่องใหญ่เลย
แม่ มันจะใส่ได้ถูก
ลดให้เท่าไหร่บ่
หาพันโล แม่เอาไปไว้ลูก แม่แม่
อันเบอร์สามเด้อจ้ะแม่
เออประธานไปถือลูก
พอลูกเฮาหาปีเจ็ดแปดเดือนเลย
จะเดือนแล้ว อุ้ยเป็นประธานนะค่ะ
เบอร์สามได้ยัง
เออประธานเอา เป็นข้าว
เออเอาเบอร์สามก็ได้คิดได้แล้วเนาะเบอร์สามเนาะ
ได้ อภัยจะซื้อมันเลยมาเปลี่ยนมันเนี่ย
น้อง
โอ้
น้องเฮา
โอ้จะพออันนี้คือกันทีลีเนาะ
คือกัน
อ๋อจะลูกแขกนี่บอกว่าบอกว่าผู้นั่นนะฮะ
บ่
เออ เออเออเออจะเป็นลูกพ่อเนี่ยเนาะ
อันนั้น พอเสิร์ช
แม่นผู้จักเสี่ยวกันเออ จะพ่อในเฮือนเฮ็ดดิ เออ แต่จะก็ไปสู่มาตลาดเป็นหนังมาเนาะ
เรามาบ่ค่อยได้แล้วอีแม่นะ
อ้าวแม่เจ้าพนังจะเป็นเพียงล่ะ
เออเราอันเราเป็นน่ะนะแต่ดนแล้วเราเป็นเราเป็นรอย
อืมเออ
แต่หลายปีแล้ว
อืมโอ้ได้ตอนนั้นผมไปเห็นแล้วอย่างมาตลาด
บ่มาหลายปีแล้วได้
มาก็สร้างมา จะเพิ่มเติมมาได้ลูก
แม่น
อ่านภาษา
อืมอืมเข้าก่อน รุดให้เฮาในอยเด้อ
เออเจ้ากับนางน่ะคือกันลูกเนาะ
เบอร์สามเนาะ
แม่นภาษาเนาะ เจ้าบ่ได้ไปไทยบ่
เข้ามาเลยเด้
เออ
มาแต่ดนนะ มาเกือบสองปีแล้ว
เออเดี๋ยวลูก มันเพิ่นจะเอาสี่สิบห้าอยู่
อันทงใหญ่เท่าใดเพิ่น
ตรงใหญ่นั่น ตรงแสน เกี่ยวเลยแสนเก้า
สีส้มบ่รุดบ่
สองแสนก็จำเลยได้ลูกเลยลูก
เจ้าโทสีส้ม
นี่แค่ละ เอาให้เอ้ยเนี่ยเพิ่นเอาเบอร์ยังลูก
เอาเบอร์ L
ของใหญ่วะ
อืม
อันนี้ลูก อันนี้เป็นอันเจ็ดแสนหนึ่งเก้าเดี๋ยวเอาไปเจ็ดแสนสิบเด้อไม่รู้จะเด้อ สมุดทงหนึ่งไปที่อยู่แน่นี่ลูก แสนเก้าอยู่ลูก คูณ ไอ้หกเนาะนี่เนาะมีหกอันแล้วลูก
เออ
เจ็ดแสนเก้าเดี๋ยวเอาไปเจ็ดแสนสิบเด้อ
เลย
ไม่รู้จะได้อีก มีขายเขาเลยตรงแสนสี่สิบ กันเลย เก้าแสนเก้าแสน
ไม่ใช่ละลูก
นี่ ตั้งท่า
ถ่ายคลิปให้แม่
เออ มีในกิโลเนี่ย
แม่นเขาไปอยู่บ้านโน่นพอ
เออ
ไปเห็ดเฮือนอยู่พุ่น หก เจ็ดแปดเก้า เก้าแสนสิบเนาะเก้าแสนก็บ่ได้บ่แม่
เออ ไม่ได้ลูกไม่รู้จะได้ละรู้จะได้ เออ
อืม
ไปเบิ่งเป็นยา เอานั่นล่ะ
เอาพ่อนนำกัน
ลูก
กะลิเย่ใช่ไหม
แต่เห็นหน้ามันจอกลูก
อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
ปึ๊บ โอ้ เอาแบบนี้นะแม่เอาโลหนึ่ง
เอาเลย แสนสาม
เอาสำโลเดียว
เป้าหลาย เอากับต้มขีเป็นสาร
โลเก้าสิบเนาะทุกคนหมู
เมื่อเลย ก็อย่าเป็นอัมพาต โอ้ปากวิปากเบี้ยวโอ้ปาก ว่าว่าลาบีเราไปไปหมอวะไปหมอ ไปหมอ ตรงเลย แต่ตายมาก เออ
หนึ่งโล ได้แล้วทุกคน ได้นมเนาะทุกคน ได้นมได้เพิดเนาะทุกคนเนาะ เบิดไปเก้าแสนปลายเกือบล้านพอแหละ เป็นได เป็นไดจ๊ะ เป็นไดจ๊ะ มาทุกคน ตลาดก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนไปหาซื้อของ <laughs> มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน ก็ได้นมคนน้อยนะทุกคนเนาะนมตาหมีสละเอาสูตรสามเนาะทุกคนบอกคนน้อยได้ปีหนึ่งกับเจ็ดสิเข้าแปดเดือนแล้วเนาะทุกคน ปีหนึ่งกับเจ็ดเดือน อ่าสละก็เลยถามคนขายว่าอ่าคนน้อยได้กินกินเบอร์สามได้หรือยังอะนะ เพิ่นก็เลยว่ากินเบอร์สามได้แล้วเนาะสละก็เลยซื้อเบอร์สามเพราะว่ามันสิได้แบบราคาลดลงหั้นนะทุกคนอ่าเบอร์สองค่ะมันสิอยู่ในแสนหกเนาะ ส่วนเบอร์สามน่ะสิอยู่ในหนึ่งแสนสามพันกีบเนาะทุกคนเนี่ยสละก็เลยซื้อเบอร์สามเนาะสละซื้อมาสองกล่องเนาะทุกคนสองกล่องแบบนี้ กล่องหนึ่งมันสิมีอยู่สามถุงเนาะทุกคนสละซื้ออยู่ใน อ่าหกถุงเป็นเงินกีบก็เจ็ดแสนซาวเนาะเป็นเงินบาทก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะทุกคนเพราะมันตกถุงหนึ่งร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ สลากก็ซื้อนี่แพมเพิร์ส แพมเพิร์สใส่ L เนาะ สองแสนกีบสองแสนกีบกับประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะทุกคน ที่แรกสลากก็ซื้อที่ละถุงอะนะสลากก็เลยว่าเออซื้อทีเดียวเลยสิได้แบบว่ากลุ่มด้นๆหั้นนะเอื้อยสลาเพิ่นกลับไปไทยแล้วเนาะเพิ่นก็เลยเอาเงินไว้ให้อะนะทุกคนสลาก็เลย ได้ไปซื้อนมให้คนน้อยเนาะทุกคนเนาะอย่างน้อยก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายนะทุกคน เรทเงินมื้อนี้ก็หกแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะทุกคน ก็ถือว่าอยู่ในคงที่มาหลายเดือนแล้วเนาะอ่าจากแต่ก่อนก็เจ็ดแสนกว่าตอนนี้ก็อยู่ในหกแสนกว่าหกแสนห้าสิบ หกแสนเจ็ดสิบ แปดสิบนี่มาหลายเดือนแล้วเนาะอยู่ในประมาณสองเดือนกว่าแล้วที่มันคงที่มาหั้นนะทุกคนราคาของของก็คงที่อยู่เนาะทุกคนก็บ่ได้มีหยังเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ถือว่าคงที่แล้วเราก็ถาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไปอะนะทุกคนอ่าอยู่ในเรทหกแสนกว่าราคาของของอยู่ในซำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะถ้าหากว่า ลดลงได้ก็คือสิดีนะราคาของของพอเรทเงินเรามันก็ลดลงเนาะอ่า ถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะทุกคนสลากอะ ภาวนาให้มันลดลงนะราคาของของพอเรทเงินเราลดลงมาเนี่ยก็เป็นเดือนกว่าสองเดือนแล้วเนาะทุกคน แต่ราคาของของก็บ่ได้ลดตามเนาะยังอยู่ในคงที่เนาะทุกคนแต่ก็ยังดีที่มันยังบ่เพิ่มหั้นนะอย่างน้อยมันอยู่ในคงที่มันบ่ได้เพิ่มขึ้นเนาะทุกคนนี่แหละทุกคนสลากก็ไปตลาดมาเป็นที่เรียบร้อยไปแลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ซื้อข้าวของมาตุนไว้เนาะซื้อนมคนน้อยซื้อเพิดมาแล้วก็ซื้อหมูโลนึงก็เก้าสิบพันเนาะทุกคนนี่แหละทุกคนสลากก็สิขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาแน่สบายดีสวัสดีค่ะ